วันนี้จะพามาดูโซนเครื่องตัดหญ้าของร้านแลนด์มาร์ท เริ่มจากแบบยอดนิยม เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายบ่า มีทั้งก้านยาว ก้านอ่อน แรงดี ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับบ้านทั่วไป จนถึงงานสวนจริงจัง หลากหลายแบรนด์ชั้นนำ มีทั้ง Honda, Mitsubishi และ Landmart หลายรุ่นหลายราคา รองรับทุกการใช้งานและงบประมาณเลยครับ อะไหล่ครบ ถ้าเสียเอามาที่ร้านได้เลย ฟรีค่าแรง ถัดมาเป็นแบบรถเข็นสองล้อ ผู้หญิงใช้ได้ ผู้สูงอายุใช้ง่าย หรือต้องการตัดหญ้าทางตรง รุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆ ต่อด้วยกลุ่มเครื่องตัดหญ้าสนามพื้นที่ใหญ่ มีทั้งแบบเดินตามและแบบนั่งขับ แบบเดินตามเหมาะสำหรับสวนทั่วไป ส่วนแบบนั่งขับประหยัดเวลา ทำงานไวเหมือนขับรถโกคาร์ท งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ครับ และสุดท้ายสายใช้งานง่ายต้องนี่เลย เครื่องตัดหญ้าแบบแบตเตอรี่ น้ำหนักเบา เสียงเบา ไม่ต้องผสมน้ำมัน เหมาะสำหรับบ้านจัดสรร และที่สำคัญ ร้านแลนด์มาร์ทมีอะไหล่ครบทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นใบมีด หัวตัด สายเอ็น คาบู ชุดก้าน เรามีให้เลือกหลากหลายราคา พร้อมบริการหลังการขาย และคำแนะนำจากทีมช่างมืออาชีพครับ ใครมองหาเครื่องตัดหญ้ามาที่แลนด์มาร์ท รับรองว่าได้ของตรงงานและคุ้มค่าที่สุดครับ แลนด์มาร์ทมีครบจบที่เดียว